ไม่เอาตัวไม่เอาเองรวดเดียวเลยลูกมันจะได้คลายออกตัวรู้คลายออกจากตัวเห็นไปด้วย ไม่ต้องไปตั้งท่าไม่ต้องไปตั้งรู้ซะก่อนเห็นซะก่อน ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปเลยไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยลูกไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง ไม่ต้องไปตั้งท่า มันจะได้รวดเดียวเลยรวดเดียวล้างตัวล้างเองรวดเดียวสลายตัวสลายเอง รวดเดียวว่าคลายตัวคลายเอง ไม่ต้องตั้งซะก่อน ขณะจิตล้างขณะจิตเองขณะจิตสลายขณะจิตเอง รวดเรียรวดเดียวรวดเร็วฉับพลัน ขณะจิตสลายขณะจิตเอง ขณะจิตทิ้งขณะจิตเองขณะจิตไม่เอาในขณะจิตเอง ทุกอย่างก็จากไม่เอาตรงไม่เอาเองเลยรวดเดียวเลย เรียกว่าขณะจิตเดียวก็ล้างกันในขณะจิตเดียวนั่นแหละ ขณะจิตเดียวก็สลายกันในขณะจิตเดียวนั่นแหละ ขณะจิตเดียวก็อย่ายกเว้นขณะจิตเดียวก็คือขณะแห่งภพแห่งชาติภพหนึ่งชาติหนึ่งฮะ ขณะจิตเดียวก็อย่ายกเว้น ขณะจิตสลายขณะจิตเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอารวดเดียวเลย
Grasping and not grasping, there and then.
มันจะได้ไม่มัวแต่เป็นขณะจิตแบบนั้นแบบนี้อะไร
Any kind of mind.
ทิ้งทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองเลย ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองเลย ไม่ต้องไปห่วงรู้ซะก่อนรู้ซะก่อนเห็นซะก่อน เออ ติดตัวดูติดตัวรู้เยอะมันก็อะไรอวรในตัวดูตัวรู้แล้วก็ห่วงมันก็เยอะ ปริโภคในตัวดูตัวรู้มันเยอะเพราะมันฝึกตัวดูตัวรู้มา
You practice knowing and
มันฝึกเอาในตัวดูตัวรู้มามันก็ปริโภคในตัวรู้เยอะ ลงจากรู้ไม่เป็น คลายจากตัวรู้ไม่เป็น อะไรก็คอยจะรู้ซะก่อนอยู่เรื่อยอะไรก็คอยจะรู้ซะก่อนอยู่เรื่อย ฝึกตัวเพ่งดูฝึกตัวรู้ตัวเห็นมามันก็เอารู้เอาเห็นมา
see, grasping all that.
ปริโภคในตัวเห็นตัวรู้มันเยอะ
So many worries.
รวดเดียวไม่เป็นฉับพลันไม่เป็น
Cannot let go in one instant.
รู้ซะก่อนอยู่เรื่อยเห็นซะก่อนอยู่เรื่อย
To see first.
คลายทิ้งคลายเลยลูกทิ้งตัวทิ้งเองเลย ไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยมันจะได้รวดรวดเร็วฉับพลัน
In that instant.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยลูก
Grasping the non-grasping
อย่ามัวแต่ขนาดจิตแบบไหนซะก่อน
Now, don't have to be any instant
อย่ามัวแต่ขนาดจิต
any kind of
ดำริล้างดำริดำริเรื่อยๆเออ
Remind yourself dissolve that remind.
ทิ้งตัวทิ้งเอง
Let go of the letting go.
ไม่ต้องไปเสียเวลาทิ้งอะไรทิ้งตัวทิ้งเอง
Let go of anything.
ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละอย่าไปเสียเวลาไม่เอาอะไร
Grasping the non-grasping self. Don't waste your time not grasping anything.
สละตัวสละเองอย่าเสียสละอย่าเสียเวลาไปสละอะไร
Don't waste your time trying to give up anything.
มันจะได้ไม่เป็นนิวรณ์ขวางมหากรุณาการโปรด
It won't be
การล้างสังสารวัฏ
the great compassion
มัวแต่ไปสละนั่นสละนี่สละนั่นอันนี้มันก็
Keep on trying
กลายเป็นมันไม่ได้
and that that
ล้างสังสารวัฏไม่ได้ล้างช่วยสังสารวัฏละ
It's not a sudden dissolution.
สละทิ้งสละหนีละ
Give up the give
สะบัดก้นหนีละ
To give up something for yourself.
วิเวกหนีละ
Trying to
นิโรธหนี
from things, from samsara. It's not
ละหนีละ
the great compassion.
มันทำไปทำมามันก็เลยไม่ได้มีส่วนในมหากรุณาไปด้วยกันละ
Not a part
ยังไม่ได้ทดแทนคุณเลย จะทดแทนคุณก็ต่อเมื่อมหากรุณาไปด้วยกันทุกอย่างดีละตัวละเองจากละมันทั้งละทั้งไม่ละ
Have great compassion. Everything.
ไปด้วยกันอย่างนี้แหละ
The renounce.
มันจะได้มหากรุณาไปด้วยกันมหากรุณาแห่งการจบตัวจบช่วยดับล้างช่วยว่างล้างช่วยคลายช่วยหลุดช่วยมหากรุณาทั้งนั้นแหละ
For everything. Those are all about great compassion.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยลูกรวดเดียวเลยเออไม่ต้องไปห่วงตั้งรู้ซะก่อนรู้มันจะมีก็มีไปไม่มีก็ไม่มีไปไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปโทษให้มันฉับพลันให้มันวัชระฉับพลันรวดเดียวรวดเร็ว
In that instant.
รวดเร็วรวดเร็วรวดเดียวรวดเร็วในการคลายช่วยหลุดช่วย
This instant. To release the release.
ก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยสิ
The non-grasping.
นั่นแหละเรียกว่าคลายทิ้งคลาย
That is release the release.
ดอกบัวที่มันบานพ้นบานเองบานทิ้งบานเอง
Blooming lotus that let go of the blooming.
ตั้งสติ
Out of the blooming.
อะไรตั้งสติ
Try to set your mind.
Be mindful.
เป็นเรื่องละตั้งสติ ตั้งสติมันก็ติดสตินั่นแหละ
You set your mind to
ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้ง
you become attached.
ไม่ต้องมันทั้งต้องทั้งไม่ต้องลูก
Not setting both setting and not setting.
ตั้งสติมันก็ติด สตินั่นแหละ
Not intent both intent and not intent. You set for something, you become attached.
มึงไม่ได้เป็นบ้าในเรื่องอื่นแต่ก็เป็นบ้าในเรื่องติดสตินั่นแหละ
You're not crazy about something else, but you're crazy about being mindful.
บ้านอกบ้าใน มี บ้ามีบ้าบ้านอกบ้าใน
Crazy about something doing.
ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้งนี่
Intent, both intent and not intent.
คลายทิ้งตัวคลายเอง
Release the release.
ไม่ยึดสลายตัวไม่ยึด เอง
Not attached, dissolve the not attaching.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Cut both cut and not cut.
ตั้งสติตั้งสติมันก็ติด สตินั่นแหละ
Set your mind to be mindful, you become attached.
ไม่หลงนอกมันก็หลงใน
Not deluded,
ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้งดิ
outside.
ไม่มันทั้งไม่ไม่ไม่ สลายตัวสลายเองคลายทิ้งคลายเอง
Dissolve, relax,
บานหลุดจากบานเองบานพ้นจากความบานเองเนี่ยบานหลุดบานพ้นจากบานเอง
relax.
บานทิ้งบาน
Blooming liberated from the blooming.
ต่อไปมึงก็จะเลิกแฟชั่นแล้วไอ้ไปถ่ายรูปคู่กับดอกบัวบานเนี่ย มึงจะเลิกทันทีเลยเลิกแฟชั่น
Future, you won't have that kind of fashion to post,
เลย เฉยมากเฉยมาก
to take a picture with a lotus, a blooming lotus.
เฉยมาก
That's so
ดอกไม้บานอย่างเงี้ยดอกบัวบานอย่างเงี้ย
Any flower in bloom,
จะดอกหาแล้วก็ตามทีบานทิ้งบานหมดแหละ
any flower in bloom has to let go of the blooming, not pick
ไม่เหลือ หรอก ตรัสรู้ดีๆไม่ทิ้ง ไม่เอง
Enlightened never let go of the letting
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่แหละ
cut both cut and not cut.
ไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยลูกรวดเดียว
Not grasping the non-grasping
เลยเออคลายทิ้งคลายรวดเดียว
this instant. Release the release.
ไม่ต้องเป็นขนาดจิตแบบไหนก็ แล้วไง
This instant, you don't have to wait until you become any kind of
สลายเลย ขนาดจิตไม่ต้องมัวแต่เป็นขนาดจิตแบบนั้นแบบนี้อยู่
Dissolve right away.
ขนาดจิตก็ขนาดแห่งการคอยเกิดดับนั่น
One instant of the mind that is
แหละ นะ เออ
one becoming,
ไม่เกิดไปดับอะไรอยู่แล้ว
one arises, one ceasing.
ทิ้งตัวทิ้งเอง เลย
Let go of the let go here and now, right away.
ทุกอย่างดิทุกอย่างทิ้งตัวทิ้งเอง
所有就丢掉丢本身吧。
เอาละไม่เอาตัวไม่เอาเองเลยดิทุกอย่างทุกอย่างไม่เอาตัวไม่เอาเอง
就不要那个不要的本身吧，所有不要那个不要的本身。
รวดเดียวเลยดิไม่เอาตัวไม่เอาเอง
迅速的，不要那个不要的本身，
มัวแต่จิตแบบนั้นแบบนี้ซะก่อนดิ
不要只顾着先这样那样的意识，
อย่ามัวแต่จิตแบบนั้นแบบนี้ซะก่อนทำไมเล่า
只顾着这样的那样的意识干嘛呢？
รวดเดียวเลยฉับพลันเลยสิไม่เอาตัวไม่เอาไม่เอาตัวไม่เอาเอง
就迅速的吧，快速的，不要那个不要的本身，
ไม่ใช่การเอาทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都不为要。
และไม่เอาตัวไม่เอาเองไปเลยลูกเออไม่ต้องไปขนาดจิตนั้นขนาดจิตนี้ซะก่อน
就不要那个不要的本身吧，就不要先这个念那个念的什么的，
จะดับดับล้างว่างล้างฉับพลันหน่อย
就迅速的心念清洗，空清洗吧。
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาดำริไปด้วยสิลูกเออจะได้คลายทิ้งคลาย ไม่งั้นเดี๋ยวไปอยู่ตรงตัวนิ่งตัวเฉยแล้วก็เรียบร้อยเลยกบในกะลา กบในกะลาคังคกในกะลาอย่างนี้แหละ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาสิ มันจะได้ไร้ร่องรอยไม่มีขอบเขตล้างไป อุเปียนอุจี้ชิงสี ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยลูกเออรวดเดียวรวดเดียวรวดเดียว อย่ามัวแต่ขณะจิตแบบนั้นแบบนี้อยู่
各样那样的那种念头啊、意识啊。
ตัวขณะจิตนั่นแหละตัวปัญหาเลย
Cái khoảnh khắc tâm nó là cái
ภพ ชาติเลยเกิดดับเลยตัวหลงเกิดหลงดับตัวขณะจิต
trong chính cái khoảnh khắc tâm.
วิบากเกิดดับอะไร รวดเดียวเลยสิ
Nhanh chóng luôn,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
không lấy cả lấy cả không lấy.
จะได้หมดปริโภทในตัวรู้ไม่รู้ หมดปริโภทตัวเห็นไม่เห็น
Thế thì hết lấy cả những cái hết lấy cả những cái thấy
ไม่ต้องห่วงเห็นไม่เห็นไม่ต้องห่วง หมดปริโภทในตัวเข้าใจไม่เข้าใจ
Không cần lo lắng, không cần lo lắng cái hiểu cái không hiểu,
หมดหมดปริโภทในทิฏฐิปัญญาปัญญา ทิฏฐิ
cái đặt trong cái tư tưởng trí tuệ.
ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ไม่ไม่ เหมือนกัน
Không thì không, cả không cả không không cùng
ล้างตัวล้างเองไปด้วยกัน นั่นแหละเออไม่ต้องไปห่วง
rửa chính cái rửa cùng nhau, không cần lo lắng
ขณะจิตแบบนั้นแบบ นี้อะไร
khoảnh khắc tâm kiểu này kiểu nọ.
ล้างตัวล้างเองเนี่ยมัน ล้างทุกแบบ
Rửa chính cái thì nó rửa hết.
清洗掉，清洗本身，清洗所有的形式样子。
ไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเลยทุกอย่าง
Không lấy thì con này không lấy, cả lấy cả không lấy ngay luôn, mọi thứ mọi thứ.
ทุกอย่าง มัน คลายทิ้งแม้กระทั่งตัวคลาย เองเรียกว่า
Giải tỏa bỏ ngay cả chính cái giải tỏa, giải tỏa bỏ giải tỏa.
คลายทิ้งคลาย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานั่นแหละไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอา เองไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy,
มันทิ้งตัวไม่เอาเอง
không lấy thì bỏ chính cái không lấy, lấy thì bỏ chính cái lấy.
นั่นนั่นแหละมันมันจึงจะฉับพลัน ในการคลายช่วยหลุดช่วย
Như thế thì nó lập tức trong giải tỏa giúp giải thoát
สังสารวัฏ มันจะไปตั้งรู้ค้าง รู้ตั้งเห็น
Chứ không phải là đi dự định biết,
ค้างเห็นอะไรอย่างนี้มันก็
treo lại biết, dự định thấy, treo lại thấy.
มันเฝ้า อยู่วิชาเฝ้า ยาม
Như thế thì nó giống như là cái chiên đèn canh gác.
เกาะอยู่เฝ้าอยู่ มันไม่ใช่เนื้อหาตรัสรู้
Không phải là cốt tình giác ngộ.
เนื้อหาตรัสรู้จริงๆเนี่ยมันทิ้งแม้
Cốt tình giác ngộ thực sự
กระทั่งตัวทิ้งเอง อ่ะมันไม่ใช่ไปทิ้ง
nó bỏ ngay cả chính cái bỏ, chứ không phải đi bỏ
อะไร มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอาเอง
Nó không lấy ngay cả chính cái không lấy,
มันไม่ใช่ไปไม่เอาอะไร
chứ không phải là không lấy cái gì.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy,
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวที่ทิ้ง
bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ.
อืม ตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัด
Cắt ngay cả cái cắt, ngay cả cái không cắt.
ไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องเยินเย่อมัน ไม่มี step แต่มันล้าง step มันสลาย
Không cần kéo dài, nó không có bước đoạn mà nó rửa bước, nó giải thể.
step ไอตัว step นั่นแหละภพชาติ เลย
Cái bước ấy, nó là cái cõi kiếp.
ตัวขณะจิตนั่นก็ ภพชาติเลย
Cái khoảnh khắc tâm ấy, nó là cõi kiếp.
การ เกิดการดับ อะไรตัว step นั่นก็ภพชาติเลย
Sự sinh, sự diệt
การคอยเกิดคอยดับอะไร
cái theo cái sự sinh, sự diệt nó là cõi kiếp, sự cố sinh, cố diệt.
นิพพานไม่มี step
Niết bàn không có bước.
นิพพานน่ะไม่มี step
Niết bàn không có bước.
นิพพานจริงไม่มีขั้นไม่มีตอน ไม่มีขั้นมีตอน
Niết bàn thực sự nó không có bước, không có đoạn.
มันมีอุปทาน ขั้นตอนมันเป็นเรื่องของความยึดติด
Bước đoạn nó là chuyện của
ขั้นขั้นตอนเป็นเรื่องของตัณหาเป็นเรื่องของ อุปทาน
bước đoạn nó là chuyện của tham ái, là chuyện của ảo tưởng dính mắc.
ทุกอย่างมัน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 ไม่มีทั้งมีทั้ง ไม่มี
Mọi thứ nó không có, cả có cả không có.
ที่มันมีมันไม่มีเป็นเรื่องของ ตัณหากำหนด
Nó có nó không có, nó là chuyện của
อุปทานกำหนด
tham ái xác định, ảo tưởng dính mắc xác định.
ตัณหากำหนดทิฏฐิ
Tham ái xác định tư tưởng,
อุปทาน กำหนดทิฏฐิ
ảo tưởng dính mắc xác định tư tưởng.
ไม่มีเนี่ยมันไม่มีทั้งมีทั้ง ไม่มี
Không có là nó không có, cả có cả không có.
แต่ที่ที่มันดันมีทั้งมีทั้ง ไม่มีก็เพราะว่าตัณหามันกำหนดทิฏฐิ
Mà nó đi nó cố chấp có không có là bởi vì nó là tham ái xác định tư tưởng,
ทานกำหนดทิฏฐิตัณหา กำหนดทิฏฐิ
ảo tưởng dính mắc xác định tư tưởng, tham ái xác định tư tưởng.
พร้อมกันทุกอย่างเหมือน เดิมพร้อม
Đồng thời mọi thứ như cũ, đồng thời.
กัน นั่นแหละดอกบัวบาน ทิ้งบานแหละ
Như thế, bông hoa sen nở bỏ nở.
บานไม่ทิ้งบานก็ไม่ตรัสรู้หรอก
Nếu mà nở mà không bỏ nở
ก็ติดตัวรู้อย่างนั้นแหละ
thì không giác ngộ các cái biết đâu, cứ dính cái biết rồi.
ถ้ามึง ไม่ทิ้งตัวทิ้งเองมันก็ไม่ตรัสรู้ หรอกมันก็ติดตัว
Nếu mà không bỏ chính cái bỏ thì không giác ngộ đâu,
ทิ้งติดตัวไม่ทิ้งอยู่นั่นแหละ
thì cứ dính ở cái bỏ, cái không bỏ như thế.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Bỏ ngay cả cái bỏ, ngay cả cái không bỏ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ทิ้งมันทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้ง
Bỏ cả bỏ cả không bỏ.
มันจะได้เป็นเนื้อหาให้การตรัสรู้ตรัสรู้ช่วย
Như thế thì là thuốc từ của sự giác ngộ và giác ngộ giúp đồng thời.
พร้อมกัน ไป ขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy cả
คางคกในกะลากบในกะลา อะไรนิ่งๆอะไร เฉย
Cả còn ở trong cái sọt
อะไรนิ่งๆอะไรในเฉยมาจากไหนอะไรในนิ่งในเฉย
có gì trong tĩnh
ก็ตัณหาอุปทานเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา
nó là tham ái ảo tưởng dính mắc tạo
อนิจจังอนัตตามันมีนิ่งมีเฉยที่ไหนเล่า
vô ngã nó có tĩnh lặng có thờ ơ,
มันมีไหมล่ะอนัตตามีนิ่งมีเฉย
vô ngã nó có tĩnh lặng có thờ ơ,
นิ่งเฉยเนี่ยมันตัณหา อุปทานเป็นผู้สร้างขึ้น
tĩnh lặng nó là tham ái ảo tưởng dính mắc tạo dựng lên
อุปโลก ขึ้น สักวันนึงก็กบในกะลาคางคกในกะลา
cả và rồi ở trong cái sọ dừa
ดักดาน
tốt dính
ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเอง ดิ
không lấy bỏ những cái không lấy,
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอาดิคลาย
không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy,
ทิ้งคลาย
giải tỏa bỏ giải tỏa,
นั่นแหละได้มันจะได้คลายช่วยก็ช่วย กัน
như thế thì mới giải tỏa được, giải thoát được.
ฉันบอกกันจังเลยตั้งสติตั้งสติมี สติมันมีแต่โลกิย
Nói với nhau rõ lắm,
ธรรม
thiết lập niệm, thiết lập niệm, có niệm thì toàn là pháp thế gian.
ตั้ง สติมันก็ติดสตินั่น แหละ มี สติมันก็ติดสติยึดสตินั่นแหละแล้ว
Thiết lập niệm, dính niệm, có niệm cứ dính cái niệm đấy,
โลกิยธรรม ทำแบบโลกโลก
pháp thế gian, pháp theo kiểu thế tục.
เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมันมันไม่ตั้งทั้งตั้งทั้ง
Cốt tịnh giác ngộ này
ไม่ตั้ง
nó không thiết lập cả thiết lập cả không thiết lập,
มันไม่ต้องทั้งต้องทั้งไม่ต้องเนื้อหาตรัสรู้
nó không cần cả cần cả không cần, cốt tịnh giác ngộ.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เนื้อหาตรัสรู้
Không cả không cả không không, cốt tịnh giác ngộ.
ก็ไหม้ไปเลยสิไหม้ มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไป
Không ngay luôn đi,
เลย
không cả không cả không không ngay luôn đi,
จะมาเสีย เวลาตั้งสติซะก่อน ทำไมเล่า
không cần phải đi thiết lập niệm trước đã để làm cái gì.
เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยมัน ไม่มีนะทั้งตั้งไม่ตั้ง
Cốt tịnh giác ngộ
เนี่ย
nó không có nhé, cả thiết lập cả không thiết lập,
มันไม่ ตั้งทั้งตั้งไม่ตั้ง
không thiết lập cả thiết lập cả không thiết lập,
ตั้งไม่ ตั้งมันยังมีตัวอยู่ สิ
thiết lập không thiết lập nó vẫn còn có cái tôi.
ตัณหา เป็นผู้เสี่ยมตัณหาเป็นผู้สร้าง
Thiết lập là người xúi bẩy, thiết lập là người tạo dựng, tham ái là người xúi bẩy, tham ái là người tạo dựng.
แล้วก็อุปทานจับจองอยู่อย่างนั้น
Và rồi ảo tưởng dính mắc cứ nắm bắt như thế,
ตั้ง สติมันก็ติดสติอยู่นั้นเจริญ สติมันก็ติด
thiết lập niệm cứ dính niệm như thế, phát triển niệm thì cứ dính mắc niệm như thế,
สติอยู่นั้น อุปทาน จับจองอยู่อย่างนั้นอุปทานจับจองอยู่อย่าง นั้น
cứ ảo tưởng dính mắc nắm bắt như thế,
ตัณหาเป็นผู้สร้าง
tham ái là người tạo dựng.
ไม่เลยสิ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không luôn đi. Không cả không cả không không.
เรียกว่า ตัดมันทั้งตัดทั้งไม่ตัด
Gọi là cắt cả cắt cả không cắt.
สละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ
Xả ly cả cái xả ly cả cái không xả.
ไอ ตัวตั้งสตินี่มันไม่ได้ สละ นะ
Cái thiết lập niệm nó không phải là cái xả ly.
เออ ตัวตั้งสตินี่มันเป็นตัวติด
Cái thiết lập niệm nó là cái dính niệm, nó là pháp thế gian.
สติมันโลกิยธรรม มันไม่ใช่โลกุตละ ธรรมมันโลกิยธรรม
Nó không phải là pháp xuất thế gian mà nó là pháp thế gian.
เห็นเจริญกันจังสอนกัน จังเสี่ยมกันจัง
Cứ đi, cứ, cứ đi phát triển với nhau rõ lắm, cứ đi dạy nhau rõ lắm.
เสี่ยม กันแต่โลกิยธรรม
Đó là pháp thế gian
ทำแบบโลกโลกอะ
theo kiểu thế tục.
ธรรมที่มันสังสารวัฏในธรรม
Pháp mà là luân hồi trong pháp.
ธรรมชนิดที่มันยังเป็นสังสารวัฏในธรรมอยู่
Pháp
สิ
là cái tính chất mà vẫn còn là luân hồi trong pháp,
ตัวตั้ง สติอะ
thiết lập niệm.
ไอตัวมีสติน่ะ
Cái có niệm
ธรรมที่มันยังเป็นสังสารวัฏในธรรมอยู่ สิ
pháp mà vẫn còn là luân hồi trong pháp.
อะไรในอะไร
Cái gì trong cái gì?
ก็ไม่ไปเลยสิตัดเลยสิ
Không luôn đi, cắt luôn đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
ไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Không lấy thì không lấy, cả lấy cả không lấy.
มันจะไม่เป็นทั้งโลกุตระมันจะไม่เป็นทั้งโลกิย ธรรม
Thế thì không là cả pháp thế gian, không là cả pháp xuất thế gian.
อย่างเนี้ยมันเป็นเนื้อหาที่จบตัวจบ
Như thế này,
ช่วยกันเลย
nó là
ยุติตัวยุติ
cốt tủy của kết thúc cái kết thúc giúp nhau luôn, dừng cái dừng giúp nhau luôn.
ช่วยกันเลย สอนกันจัง
Dạy nhau rõ lắm,
ฝึกกันจัง
luyện với nhau rõ lắm.
ไอ้พวกเสี่ยม
Cái nhóm thứ bảy,
ตระกูลมันก็คือตระกูลเสี่ยม
cái dòng tộc tức là dòng tộc thứ bảy,
เสี่ยมกันจนไม่ตรัสรู้อ่ะ
Xúi bẩy nhau cho đến khi không giác ngộ,
สอน กันซะจนไม่ตรัสรู้ อ่ะสอน
dạy nhau cho đến khi không giác ngộ,
กันซะจนติดรู้
dạy nhau cho đến khi dính mắc biết,
เสี่ยมกันซะจนไม่ตรัส รู้เสี่ยม
xúi bẩy nhau cho đến khi không giác ngộ,
กันซะจนติดติดรู้
xúi bẩy nhau cho đến khi dính mắc cái biết.
จะบอกแล้วในสังสารวัฏ เนี่ยมันมีอยู่
Đã nói rồi, ở trong luân hồi này chỉ có một cái dòng giống, dòng tộc thôi, đó là dòng tộc thứ bảy.
ตระกูลเดียวเท่านั้นแหละ ตระกูลเสี่ยม ที่เป็นตระกูลนั้นตระกูลโน้นแยกออกไปเขาก็เรียกว่าแยกกันเป็นเสี่ยม
Rồi tách nhau ra trở thành
แต่โคตร เหง้ามันจริงๆก็
giống nòi này, giống nòi kia, nó đều là cái giống nòi thứ bảy, tách nhau ra để đi thứ bảy,
คือโคตร เสี่ยม ต้องงั้นต้องงี้
cần này cần nọ.
สิ่งจากสิ่งที่มันไม่ต้องทั้ง ต้องทั้งไม่ต้อง
Từ cái thứ mà nó không cần cả cần cả không cần,
ต้องงั้นต้องงี้ต้อง งี้ต้องงั้น
rồi đi cần này cần nọ, cần nọ cần kia.
ก็ตัดตัวตัดเองก็ต้องตรงอย่างนี้ก็ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้งก็ตัดตัวตัดกันตรงๆแบบนี้เลยเออไม่ตัดอะไรแล้วตัดตัวตัดเองอะ ตัดมันทั้งตัวตัดตัวไม่ตัดนั่นแหละ ก็ไม่ตั้งมันทั้งตั้งทั้งไม่ตั้งนี่
Không thiết lập cả thiết lập cả
ไม่ต้อง มันทั้งต้องทั้งไม่ต้อง
không cần cả cần cả không cần.
ไม่ใช่เสี้ยมกันซะจนเป็นตุเป็นตาไปเรื่อยเสี้ยมกันซะจนไม่ตัดทะลุ
Xúi bẩy nhau cho đến khi không giác ngộ.
ไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả không không.
อย่ามัวแต่ไม่ไม่ไม่อะไร
Đừng vẫn còn ám ảnh không.
อย่ามัวแต่ไม่ไม่ไม่อะไร
Đừng ám ảnh
ถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
không thì không cả
จะได้สลายทิ้งหมดทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Giải thể bỏ hết cả không cả không không.
ตัณหาเป็นผู้เสี่ยมตัณหาเป็นผู้สร้าง
Tham ái là người tạo
สติสมาธิตะตบะฌานญาณ โลกุตระธรรมโลกิยธรรม
Pháp thế gian,
แต่ตัณหาตัณหาเป็นผู้เสี่ยมผู้สร้างทั้งนั้น
Tham ái là người xúi bẩy, là người tạo dựng.
จากที่มันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีมันก็มาหลงมีหลงไม่มี จากที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอามันมันก็มาหลงเอาหลงไม่เอาก็ตัณหาเสี่ยมตัณหาสร้าง
Tham ái
จากที่มันไม่ยึดทั้งยึดทั้งไม่ยึดมันก็มาหลงยึดหลงไม่ยึดก็เรียกตัณหาเป็นผู้เสี่ยมผู้สร้างอย่างนั้นแหละ
Dính ảo tưởng không dính. Tham ái là người xúi bẩy, tham ái là người tạo dựng.
มันก็เลยเกิดความเป็นโลกิยธรรมเกิดความเป็นโลกุตละธรรมขึ้น นิพพานเนี่ยไม่จัดเป็นโลกิยะไม่จัดว่าเป็นโลกุตละ นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไร
Niết bàn nó không thuộc là cái gì.
นิพพานเนี่ยไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็นเอง
Niết bàn nó không là ngay cả chính cái không là.
นิพพานไม่จัดว่าเป็นเพราะเป็นภูมิ
Niết bàn nó không
นิพพานไม่จัดว่าเป็นพรหมโลกเป็นเทวโลก
Niết bàn nó không thuộc là
หรือเป็นเพราะเป็นภูมิ
nó không thuộc là cõi là kiếp.
นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไร
Niết bàn nó không thuộc là cái gì.
ไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็น
Không là ngay cả chính cái không là.
ที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเราเสี่ยม เราเสี่ยมเราสอนกันที่ผ่านมา เสี่ยมสอนสอนเสี่ยม มันก็ไปเป็นตัวเป็นตะเป็นล่ำเป็นสันกันแบบนั้นแบบนี้ต่อไปก็ปรับเป็นภาษาตรัสรู้ ภาษาบัญญัติที่ท่านให้ไปก็ไปปรับเป็นภาษาอังกฤษประโยคไหนจะใช้ได้นะ ใช้ประโยคนั้นเยอะๆโอเค เอาไงติดแต่ตัวสำรวมอยู่เนี่ยตอนมึงก็ไม่ได้ไปไหนแล้วเนาะกอดแต่เสาอยู่นี่แหละ ปล่อยดิเต็มที่หน่อยเออปล่อยตัวปล่อยเองปล่อยไม่กระทั่งตัวปล่อยตัวไม่ปล่อย ติดตัวสำรวมมันก็เหมือนยืนกอดเสาเดินกอดเสา
还抓着那个
นั่งกอดเสา ไม่ได้ไปไหนแล้วเป็นวิชาหอยหอยกับหลักหลักกับหอยอยู่ด้วยกันทีนี้ก็ไปลงหม้อต้มแล้วตอนนี้ <laughs> จะล่อหอยก็เอาปักหลักไปปักมันจับหลัก ถอนขึ้นมาในเต็มหลักหมด
都不能拿起来
ดังนั้นจริงๆเนี่ยมันมันไม่มีหลัก ที่มันมีหลักเพราะมันมีอุปทานมันมีตัณหาเออ ถ้ามันไม่มีตัณหาเนี่ยมันจะไม่เกิดหลักอะไรขึ้นเลยไม่เกิดอุปทานอะไรขึ้นเลยนะ ตัณหาเป็นผู้สร้างไง นะโคตรเหง้าสมุทัยอ่ะตัณหาเป็นผู้สร้างตัณหาเป็นผู้ปรุงแต่งขึ้นไงต้องนี้ต้องงั้นต้องงั้นตรงนี้มันก็เลยเกิดหลักการขึ้นมากมาย เกิดหลักการตามมามากมายเลย นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไรอย่างที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นะ เออมันไม่เป็นแม้กระทั่งตัวไม่เป็นเอง โอเค อยู่ไป
วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ องค์พระพระสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ และก็ขอถวายเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของท่าน